จ้าจ้าทางวังดารมดีฮอมมา หัวหอมขี้กลัวซาซาสตรอเบอรี่ล่าเริง ครับ ซูเปอร์โพดผู้เป็นนักฮีโร่ ด็อกเตอร์แว่น ป๋อง ดินดินผู้อาจเป็นดินจา พระปิดกระต่ายรูปพระปูผู้อยากหัวฟู เอา จิ๊บเป็นขี้เยียบขรึม เอ่ย จุ๊บเป็นขี้เรียบขรึมจิ๊บเป็นขี้ช่างพูด ตื่นตื่นตื่นอย่ามาตื่นกันเถอะ เช้านี้อากาศดีดี สดชื่นใจเลย แรงแรงแรงเรามาแปลงกันเถอะ แปลขึ้นไปลงฟันอาหารฟันอาหารดีดี อาบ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 น้ำกันเถอะ สู้ซ่าสู้ซ่า สะอาดสดชื่นจังเลยกินกินกินเรามากินกันเถอะ อ้ำอ้ำเขียวเขียวอร่อยจังเลย ดูดูดูเรามาดูกันเถอะ ดอกไม้สวยสวย สีเหลืองสีส้มสวยจังเลย ตากตากตากเรามาตาก ผ้ากันเถอะ ตากแห้งแดดตากร้อน ผ้าสะอาดจังเลย เล่นเล่นเล่นเรามาเล่นกันเถอะฮอมมาจ้าจ้า เล่นสนุกจังเลย กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกันเถอะ กระโดดขึ้นกระโดดลง กระโดดเก่งจังเลย กินกินกินเรามากินกันเถอะอ้ำอ้ำเขียวเขียวอร่อยจังเลย อบอบอบแล้วอบ กล้วยสุกดีกะ อบแห้งอบร้อน อบกล้วยอบ วิ่งวิ่งวิ่งเรามาวิ่งกันเถอะ วิ่งจุ๊วิ่งจีโอ้โหวิ่งเก่งจังเลย กลับกลับกลับเอากลับกันเถอะจุ๊บจิ๊บพี่วัว กลับบ้านพร้อมกันอุ่นสบายจังเลย บินบินบินเรามาบินกันเถอะ กระพือปีก บินเก่งจังเลย กินกินกินเรามากินกันเถอะอ้ำอ้ำเขียวเขียวอร่อยจังเลย แปรงแปรงแปรงเรามาแปรงกันเถอะ แปรงขึ้นเป็นลงฟันสะอาดจังเลย อาบอาบอาบเรามาอาบน้ำกันเถอะ ซูซาซูซา สะอาดสดชื่นจังเลย อ่านอ่านอ่านเรามาอ่านกันเถอะ อ่านเล่มนั้นอ่านเล่มนี้ช่างมีความสุขจังเลย นอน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 เรามานอนกันเถอะผ้าห่มนุ่มนุ่ม อุ่นสบายจังเลยปิดปิดปิดเรามาปิดกันเถอะ สนุกจังเลยนี้ต้องฝันดีแน่ๆเลย หยุดเจ้าสติเงียบดีจังเลย <laughs> จบแล้ว เสร็จแล้วค่ะ